สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรากันอยู่กันที่เขาใหญ่ต่อนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวคาเฟ่น่ารักน่ารักครับ ที่ pirom cafe ครับผม เดี๋ยวไปชมข้างในกันได้เลยครับ
มุมนั่งเล่นมุมพักผ่อนเยอะแยะไปหมด บรรยากาศเบื้องหน้า เป็นเหมือนทะเลสาบครับ เทควิวกันได้เต็มๆเลยครับ เพราะมีภูเขาอยู่ข้างหน้า เหมาะสำหรับการมานั่งเล่นพักผ่อน ตามสไตล์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่ชอบ วันนี้อากาศดีลมดีครับ ลมโกรกดีเหมือนกัน ไปดูกันครับว่าในคาเฟ่และที่ต่างๆในบริเวณของคาเฟ่แห่งนี้ขายอะไรกันมั่ง อันนี้จะเป็นส่วนของที่นั่งรับประทานเครื่องดื่ม ในส่วนของ indoor ครับ ในส่วนของ outdoor ก็จัดสวนตัดต้นไม้ซะเลี่ยมเลย เป็นทรงเหลี่ยม พอดีผมเดินอ้อมมาด้านหลังครับ เดี๋ยวเดินมาดูทางนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง ทางนี้น่าจะเป็นจุดสั่งอาหารนะครับ เห็นมีเมนูติดที่ต้นไม้ มีพิซซ่า เตาถ่านแป้งบางกรอบครับ แล้วก็มีปอเปี๊ยะปูอัดห่อชีส แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีรายการอื่นอีกครับ ราคาก็ตามที่เห็นเลยครับ ส่วนข้างล่างครับ เมนูที่ไม่ค่อยคุ้นตามากเท่าไหร่ มีเนื้อย่างนะครับ grilled beef แล้วก็มีซุป มีลูกชิ้นปลาระเบิด ครับ ก็ได้อยู่นะครับเนี่ย ลองกินอาหารแปลกๆก็ลองดูนะครับ ของกินเล่น ซุปเห็ด ครับ ตรงนี้มีอะไร อ๋อ ตรงนี้มีพิซซ่าครับ ขายเป็นชิ้น ชิ้นละหกสิบบาท ได้อยู่ครับ ได้อยู่ แล้วก็มีพายองุ่นครับ ชิ้นละยี่สิบห้า นอกจากนั้นก็มีเค้กหน้าต่างๆครับ มีเค้กบลูเบอร์รี่ เค้กสตรอเบอรี่ ครับผม ตามอัธยาศัยเลยครับ ถ้าใครชอบนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดสั่งอาหารนะครับ จุดรับเครื่องดื่ม ตรงนี้จะเป็นลานครับนั่งเล่น
ออกมาชมบรรยากาศด้านนอกกันบ้างครับ ข้างหน้ามีลานสนามหญ้ากว้างใหญ่ให้นั่งเล่น พักผ่อนแบบสบายๆครับวันนี้ อากาศดี ลมเย็น อุณหภูมิก็เย็นๆครับ มาตรงนี้ดีครับ มีดนตรีสดให้ฟังด้วย ช่วยทำให้บรรยากาศของวันนี้ดีขึ้นมากเลยครับ ขอแนะนำเลยครับ ว่าpirom cafe มาแวะกันได้นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เวลามาเที่ยวเขาใหญ่มาที่นี่ได้เลยครับ ต่อจากนั้นผมก็ออกเดินทางต่อครับ เพื่อไปยังคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากpirom cafe สักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับผม ตอนนี้วิวข้างหน้าที่เราเห็นสวยมากเลยครับ วิวภูเขา เป็นแนวยาวเลย
Park Coffee Bar ที่นี่ครับ เดินขึ้นมาครับ landscape จะเป็นเนินเป็นชันลดหลั่นกันไป นี่ครับ ตัวคาเฟ่ Park Coffee Bar ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ เบื้องหน้าเป็น ภูเขาครับ ความรู้สึกที่เข้ามาก็รู้สึกได้เลยครับ ว่ามีความเงียบสงบ และมีความเป็นส่วนตัว ผมว่านะคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ดูดูไปก็สบายสบายดีเหมือนกัน ตลาดผลไม้ของสด ที่เขาใหญ่ครับระหว่างทางขึ้น ช่วงนี้พุทรานมสดออกเยอะเลย
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่สามารถมาแวะกันได้นะครับ อยู่ก่อนทางขึ้นเขาใหญ่ เผื่อใครอยากจะได้ของฝากหรือของอะไรเอากลับไปกินเล่นครับที่บ้าน แวะซื้อหากันได้ครับจุดนี้ ออกจากตลาดผลไม้เขาใหญ่ได้ไม่นาน ผมก็มาถึงคาเฟ่แห่งที่สามครับ ในวันที่แดดแจ่มอากาศไม่ร้อน
มาที่คาเฟ่ที่เรียกว่า el cafe ครับ
อีกหนึ่งคาเฟ่ในเขาใหญ่ ก่อนถึงทางขึ้นเขาใหญ่แล้วเลี้ยวขวา วิวสวยครับ จุดสั่งเครื่องดื่มอยู่ที่นี่ครับ น่าดื่มทั้งนั้น วิวสวยมากเลยครับข้างหน้า มุมถ่ายรูปเยอะเลยครับ ภายในร้าน นี่ครับมุมยอดฮิต ช่วงเทศกาลปีใหม่พอดี มีมุมนั่งหลายมุมครับ มุมสำหรับเทควิวโดยเฉพาะเลย วิวดีครับวิวดี
ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ สาม คาเฟ่น่ารักน่ารักที่วิวสวยสุดๆ และคลิปนี้ก็ลงเอยแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วติดตามชมกันใหม่ครับ คลิปต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับ